แม่เหมียววันนี้มีเจ้าหน้าที่ทางเทศบาลอสมเนาะ นำวัคซีนโรคพิษสุนัขบ้ามาฉีดให้พวกเรานะพวกเราจะได้อยู่อย่างมีความสุขเข้ามาในบ้านก่อนลูกเข้ามาในบ้านก่อนเนาะเข้ามาในบ้านแล้วปิดประตูไว้ครับห้ามออกไปลูกห้ามออกไปนะ ครับเริ่มฉีดเลยครับฉีดทีละตัวตัวไหนฉีดแล้วคัดออกไปแล้วนะ ไหนฉีดแล้วคัดออกไปนะช่วยจำไว้ด้วยครับ
ไหนถ่ายหก
ช่วยจำไว้ด้วยครับช่วยจำไว้ด้วยค่ะ
ถ่ายเวลาฉีดคุณอย่าถ่ายจะฉีด
ไม่ฉีดตรงนี้อ่ะตรงนี้มันจะง่ายกว่านะ
ตรงนี้ก็ได้
ฉีดวัคซีนกันฉีดวัคซีนกันลูกเนาะจะได้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ไม่เป็นบ้าไม่เป็นโรคพิษสุนัขบ้าหรอกเนาะ
จับแน่น้
โอ เดี๋ยวหาจะรู้เลยค่ะ
เอาเลี้ยงแถวเลี้ยงแถวลูกเข้าแถวครับ เข้าแถวนะใครไม่ได้ฉีด
ๆมีตั้งหลายนะ
ถ้านี้มันจิ้มจิ้มยาก
ก็รอก่อนลูกเนอะใครฉีดแล้วออกข้างนอกก่อนนะลูกนะเดี๋ยวได้ให้รางวัลเดี๋ยวให้รางวัลลูกเนาะเหมียวเหมียวเนาะ
จะได้กินข้าว
เหมียวเหมียวเก่งจังเหมียวเหมียวเก่งจังเดี๋ยวได้ให้รางวัลขนมอร่อยอร่อยกินเนาะ ฉีดแล้วออกข้างนอกเลย ฉีดแล้วออกข้างนอกเลย
น้องเขาถามว่า
ไอ้ดำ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 เข้ามาดำดำเข้ามาเข้ามาเข้าไม่ไม่เข้าไปไม่ทันไม่ไปไม่เป็นไรเอาตัวในก่อนก็ได้
เดี๋ยวแหมตาเลย เดี๋ยวยาก
ในก่อนก็ได้อะ
ถ่ายรูปเมียตั้งเพจด้วยเด็กกี้เออถ่ายรูปเมียเดี๋ยวถ่ายเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว เดี๋ยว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  โอ้มันเหนียวจังนะเออ โอ้ย
โอ้
เห็นอันนี้
เหมียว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 ได้รับวัคซีนกันแล้วสบายใจแล้วเนาะเหมียวเนาะ เด็กวัดโป่งชัยรอแถวเข้าแถว
เนี่ย
เข้าบ้านเลย
รับวัคซีนกัน
แล้วเลย
แข็งแรง
ตัวอันแต่แล้วจะไปเลย
เดี๋ยวฉีดวัคซีนกันลูกเนาะ
เดี๋ยวก็แจก
ฉีดวัคซีนก่อนเดี๋ยวค่อยเอาลูกเดี๋ยวค่อยเอาครับเล่นกันจะแล้วเล่นกันจะแล้ว ข้างนอกฉีดแล้วข้างในยังไม่ได้ฉีดเลย ข้างนอกก็อยากเข้าข้างในก็อยากออก อืม
เมื่อเน้นเองแต่เลย ได้เน้นนะอันไหนกี่เป็นใจเนาะอันนี้เน้นแหละเดี๋ยวพาตัวสายมาเดี๋ยวมันก็ใส่
คือเป็นไรคะ โอ้เก่งมากเลย
ฉีดยังอ่ะ อ่าทำไม
เขาตกใจแบบ
เลิกเรียบร้อยแล้วเนาะอยู่ข้างนอกฉีดแล้วอยู่ข้างนอกฉีดแล้วค่ะ อยู่ข้างนอกฉีดแล้วเนาะเดี๋ยวอยู่ข้างใน รออีกแป๊บนึงลูกจะใกล้จะเสร็จแล้วก็จะหมดละ หมดแล้วจะได้กินอาหารอร่อยอร่อยนะลูกนะ เนาะ
ที่ตูดที่ตัวได้บางอย่างนะที่ตูดมันจะเจ็บน้อยกว่าทุกคน
เหมียวเหมียวอยู่ข้างนอกนี่ฉีดแล้วโอ้ฉีดแล้วออกมารอข้างนอกเนาะ ฉีดแล้วมารอข้างนอกสบายใจแล้วเล่นกันได้แล้ว
ต่ออีก
เล่นกันก็เล่นกันเล่นกันแล้วเล่นกันแล้ว เล่นกันแล้วหนุ่มหล่อกับสองอนง หนุ่มหล่อกับสองอนงเล่นกันดีแล้ว นี่ใครบุญชอบบุญชอบฉีดแล้วเนาะ
เปลี่ยนเข็ม
ดีใจดีใจได้ฉีดวัคซีนแล้วแมวเหมียวเนาะโอ้ สบายใจนะวันนี้ก็ ขออนุโมทนากับ คณะอสมหมู่บ้านแป้นโป่งชัยนะวันนี้ได้มา บริการฉีดวัคซีนให้กับน้องๆเหมียววัดโป่งชัยขออนุโมทนากับทางเทศบาลเนาะได้จ่ายงบประมาณในการ ทำวัคซีนให้น้องเหมียวในครั้งนี้ขออนุโมทนาสาธุขอบุญกุศลทั้งหลาย จงเป็นพระปัจจัยหนุนนำค้ำชูให้ทุกคนทุกท่านจงพบความสุขความเจริญมีความสุขกายสุขใจ ปรารถนาที่ใดขอได้สมความมุ่งมั่นปรารถนา ทุกประการเทอญสาธุ น้องเหมียวใกล้จะเสร็จแล้วเนาะเดี๋ยวยังไม่กินเหมียวอ้าอ้า อ้าวกอไก่จะฉีดด้วยเหรอลูกไก่ฉีดไหมเข้ามานี่ กอไก่จะฉีดด้วยเหรอเข้ามาทำไมเดี๋ยวฉีดเลยนะ คู่นี้เล่นกันดีคู่นี้เล่นกันดี เดี๋ยวนะก็ขอยุติคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปต่อไปขอความสุขจงมีแด่ทุกคนทุกท่าน ทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญสาธุ ฉีดวัคซีนเรียบร้อยแล้วกินอาหารกัน กินอาหาร <laughs> กินอาหารกันเลยกินเลย ฮะไม่หิว ไม่หิวอ้อนหลวงปู่เหรอ กินอาหารกันได้แล้วกินอาหารกันได้แล้วเมื่อกี้หลวงปู่ ให้รอบเช้าอันนี้จะให้รอบพิเศษลูกรอบพิเศษเนาะ รอบพิเศษกินอาหาร ปลอบใจเจ็บก้นโดนฉีดยา แล้วก็ขออนุโมทนาสาธุแล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปโชคดีมีสุขสาธุเจ้า